สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันเจ็ด นะฮะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะเครื่องช่วงล่างนะฮะดีมากเลยนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดชัยภูมินะฮะภายในก็ เป็นเบาะ วี ไอ พี นะแต่หลังคาเดิมๆสำหรับท่านใดมองหารถเรียบๆนะฮะไม่หวือหวานะคันนี้ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็ชื่นชอบนะฮะรถไว้ใช้งานใช้รับนักเรียนก็ คันนี้เหมาะเลยนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับช่องรถตู้รถบ้านฝากขายนะฮะคันนี้ แอร์หนาวๆเลยคันนี้เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับ นะฮะช่องของเรานะฮะก็พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ